ร้องทำไม
แม่หนูแค่บอกหนูกินโป๊กกี้ที่บ้าน ก็หนูไม่ชอบอาหารที่มีประโยชน์หนูชอบขนมหวาน ที่มีน้ำตาล
แล้วขนมหวานมีน้ำตาลมันดีไหมล่ะลูก
ไม่ดี
ไม่ดี หนูรู้ว่าไม่ดีแล้วทำไมหนูต้องร้องไห้อยากกินล่ะคะ ถ้าแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เราไปกินข้าวก่อนแล้วเอาป๊อกกี้ไปด้วย พอหนูกินข้าวเสร็จแม่ให้กินป๊อกกี้ด้วย โอเคไหมคะ
ไม่เอาหนูไม่ชอบกินยาที่มีประโยชน์หนูชอบกินขนมหวานที่มีน้ำตาลน่ะ
กินข้าวก่อนเอาไปด้วยป่ะไปใส่กระเป๋า กระเป๋าเป้หนูอยู่ไหน เอาไปด้วยกันแล้วเอากระติกน้ำไปด้วยนะ
ไม่เอาหนูอยากเอากระติกน้ำไปอ่ะ
หนูอยากเอาอะไรไปบ้าง อยากเอาไปแต่ป๊อกกี้เหรอลูก
ไม่อยาก
ไม่อยากเอา กินข้าวก่อนได้ไหมคะ หนูร้องไห้ แสดงว่าหนู แม่รู้แล้วว่าทำไมหนูร้องไห้อ่ะ
หนูไม่เอาเลยอ่ะ
หนูต้องไปนอนแล้วแหละ หนูต้องไปแนบ หนูไม่ได้แนบ
หนูไม่กินหมู
เอาไปเอากระดาษมาเช็ดขี้มูกมานี่ ไม่ต้องร้องไห้แล้วมานี่
แม่ หนูอยากกินขนมหวานที่มีน้ำตาลอ่ะ
เอาป๊อกกี้ไปใส่กระเป๋าแม่เร็ว แล้วเดี๋ยว
ไม่เอาหนูไม่เอาไปใส่กระเป๋าคุณแม่
ทำไมอ่ะ ทำไมอะคะ นี่ พ่อมาแล้ว เช็ดน้ำตาแล้ว พ่อเดินมาแล้ว เช็ดน้ำตา เร็ว พ่อกำลังจะเข้ามาพาไปกินข้าวแล้ว เช็ดน้ำตาเร็วเร็ว เร็ว ไม่ร้องไห้แล้วนะ โอเค
จะกินขนมหวานก่อน
แล้วหนูจะกินข้าว
ได้ไหม
อย่างนี้ได้ไหม ไม่ให้กิน1อัน 2อัน แล้วกินข้าวเสร็จ แล้วค่อยกินที่เหลือในถุง โอเคไหม
ไม่เอาไม่โอเค
ไม่ได้เหรอ ทำไมอะคะ
เดี๋ยวกินให้หมด นอนหวานกินข้าว
แม่ให้แค่2อัน ป๊อกกี้2อัน ระหว่างที่รออาหารมา
เดี๋ยวหนูชอบ5 อันน่ะ
หนูชอบ5อัน หนูจะเอา1อันหรือเอา2อัน
5 อัน
ให้เลือกแค่จะเอา1อันหรือเอา2อัน
แล้วก็1 อัน
เอา1อันเหรอ 1หรือ2
แล้วก็5 อัน
ให้เลือกแค่1หรือ2 เอา1หรือ2ลูก 1หรือ2มากกว่า
หามากกว่า
1หรือ2มากกว่า ให้เลือกแค่1กับ2ไม่ได้ให้เลือก5
หนูกลัวค่ะหนูชอบค่ะ หนูจะกินป๊อกกี้ก่อนได้ไหม
หนูจะกินกี่อันคะ
สองอัน
แล้วกินข้าวก่อน แล้วก็กินที่เหลือใช่ไหม
ใช่
โอเค Pinky Promise โอ้ นิ้วนี้ มือนี้ อ่ะ เย้ โอเค ตกลงหนูกินกี่อันลูก
สองอัน
แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหม เรากินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
แล้วก็กินที่เหลือให้หมด